Toilet Tower Defense อัปเดตใหม่นะฮะเมื่อคืนนี้เลยนะครับแต่อัปเดตใหม่มารอบนี้เนี่ยผมเห็นว่าตัว unit ใหม่เนี่ยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ตัว rare อะไรด้วยนะครับเป็นตัวที่สามารถซื้อได้เลยนะฮะราคานะครับผมนะฮะราคาตัว new ตัวนี้อยู่ที่599 Robux นะครับไหนดูความสามารถสิโอ้ damage คือ1ล้านเอ้ยไม่ใช่1ล้านสิ120,000นะครับผมโอ้ตีโคตรช้าเลยโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะฮะมาทดสอบสังคม มีคนคิดในใจนี่มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอไม่ครับผมเชื่อว่าคนดีๆนะฮะยังมีอยู่ในสังคมเกม พูดได้ไม่เต็มปากเกมโรบอกของเราครับเพราะงั้นแล้ววันนี้ผมจะซื้อไอ้ตัวนี้นะฮะไปแลกนะฮะแล้วดูซิว่าผมจะได้อะไรนะครับเอ้ยไม่สิผมจะซื้อไอ้ตัวนี้นะฮะลงไปในห้องธรรมดาแล้วถ้าเกิดว่าเจอใครที่แบบใครให้ของผมก่อนผมให้ของคืนอย่างนั้นอย่างนี้ผมถึงจะยอมเอาไปให้เขานะฮะดูซิว่าผมจะโดนหลอกหรือเปล่าวันนี้ คนดูคอมเมนต์ก่อนเลยดูถึงตอนนี้แล้วนะฮะคอมเมนต์ก่อนว่าพี่อ่านจะโดน หลอกหรือเปล่าปกติคนดีๆเขาก็ไม่น่าจะทำกันหรอกเนาะ เอาตัวใหม่ไปแลกอะ <laughs> ไปซื้อเลยนะครับ599 Robux จัดไป โอเคเรียบร้อยได้มาแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปห้องธรรมดากันครับ Let's go เอาละและตอนนี้นะฮะผมก็มาอยู่ห้องธรรมดาแล้วครับและเพื่อไม่ให้มีใครรู้นะครับว่าผมคือตัวจริงนะฮะผมจะต้องปลอมตัวเป็นเบคอนครับถึงแม้ว่าชื่อผมนะครับ เนี่ยมันจะด้านบนด้านล่างเหมือนกันแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยน้องๆในเกมเนี่ยเขาจะจำนะฮะเฉพาะตอนที่ผมแต่งตัวเป็นตัวหลักเพราะงั้นแล้วถ้าแต่งตัวแบบนี้มาน้อยมากครับที่จะสนใจนะว่าเป็นตัวจริงนะครับดูชื่อพี่อันอ้าว <laughs> มีคนรู้จักเฉยเลย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาหากันนะครับว่าในห้องนี้นะฮะจะมีคนที่ มีเปล่าวะมีคนที่ ไม่มีเลยวะเดี๋ยวนั่นไงนั่นไงนั่นไงใครให้ตัวแดง10ผมให้ตัวไททันพัดลมท่านผู้ชมว่าหลอกปะ มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปหามันก่อนเหี้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วแม่งมีทุกห้องเลยมั้งเนี่ยเข้าห้องไหนก็เจอคนแนวเนี้ยท่านผู้ชมครับอยู่ไหนวะวิ่งหาสิ ไอ้นี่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 ไงนี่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 ไงเดี๋ยว นายมานี่หน่อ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 ยมาปะวะมาแล้ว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 มานี่ดิมานี่ไอ้ไปยืนนิ่ง มา มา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  มีตัวแดง trade มาเลยครับโอ้โหเดี๋ยวต้องคุยกับเขาหน่อยโอ้ยมึงจะวิ่งไปนั่นทำไมวะเอามาตรงนี้ โหแม่งแล้วเป็นตัวไก่ด้วยอะไม่ค่อยน่าเชื่อเลยนะฮะ ที่พูดมาเชื่อได้เหรอ trade กลับไม่โกงครับ กูรู้สึกว่ากูจะโดนโกงอีก <laughs> trade มาเลยครับ นายดูแล้วไม่น่าเชื่อถือนะ คิวยาวเหลือไททันแค่2ตัวใครรอคิวมันวะเนี่ยนายมีของดีเหรอ ขอดูหน่อยสิของดีอ่ะ ผมมีเครดิตครับมีเครดิตด้วยเหรอเครดิตแบบไหนเครดิตแบบไหนขอดูหน่อยเฮ้ยคนที่มาแบบนี้มันมีทรงมีเครดิตด้วยเหรอวะอะไรวะมันวิ่งการันตีช่อง1 ล้าน sub คนดังเหรอ ดูได้ครับดูได้ขอชื่อช่องหน่อยเอามาดูเลยมาดูเลยขอดูดิโอ้ยเหี้ยคนดังว่ะท่านผู้ชม อ้าวนิ่ง นิ่ง มีร้านครับไหนมึงบอกว่าช่องไง ไหนบอกว่ามีช่องไงไหนบอกว่ามีช่องไงสปอนเซอร์ให้มาแจกอ๋อแล้วถ้าผมให้ไปผมจะได้อะไรคืนครับเทรดมาครับ กูไม่ค่อยไว้ใจเลยแล้วผมคิดว่า 100% อะแม่งไอ้เหี้ยหลอก 100% ถ้าผมให้ไปแม่งมีแบบ บิดหนีแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวนะมีหน้าดำข้างหลังได้กับผมมาแล้วเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ คนนี้เหรอโมครับเพิ่งเข้ามาเฮ้ยทำไมมันพูดเหมือนกัน <laughs> ไอ้เหี้ยที่หลอกไอ้ที่หลอกบิดแน่ๆโอ้มีคนบอกบิดแน่ๆท่านผู้ชมครับเรามาดูไปพร้อมกันครับว่าเขาจะบิดหรือไม่บิดนะครับผมไม่เทรดก็ไม่ต้องเทรดครับถ้ากลัวโอ้โห พูดอย่างนี้คุณคิดว่าผมกลัวคุณเหรอผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วแป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมครับอ่านชื่อมันดีๆแล้ว มาผมจะเสี่ยงท่านผู้ชมครับเทรดมาเทรดกลับเอากี่ตัวเอากี่ตัวบอกมาเลยเอากี่ตัว โหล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  แล้วแต่ครับแลกไททัน2ตัว ขอดูก่อนหน่อยได้ปะขอดูก่อนหน่อยได้ปะ ตัวอะไรอ่ะ นั่นคือไททันพัดลมเหรอเห็นไม่ค่อยชัดเลยว่ะผมว่าผมต้องไปซูมดูนะฮะอ่ะ งั้น ผมจะลองเสี่ยงดูท่านผู้ชมครับ 99% นะโกง 1% นะคือไม่โกงนะฮะ อ่ะ นี่ผมให้ตัวนี้เลย เอาเปล่าตัวเนี้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเพิ่มเฮ้ยตัวนี้มันแพงนะไททันพัดลม2ผมว่ามาแนวนี้นะโกงชัวร์เลยโอเคงั้น1 2 3 4 5โอเคแค่นี้พอไหมต้องพอตัวแดงอีก2ตัว1อุ้ยตัวนี้แม่งโหดว่ะ1 2โอเคไหม มันโกงนะครับมันโกงแหละแต่ผมคิดว่าผม ไม่ซี เพื่อให้ทุกคนนะฮะได้เห็นความกระจ่างว่าโลกใบนี้นะฮะมันมีคนแบบนี้เยอะและอย่าไปหลงเทรดให้มัน นะครับผมจะยอมเสียเพื่อให้ไม่ให้มีใครมาโดนหลอกเหมือนผมมี godly ไหม ไม่มีไม่มีหรอกไม่มี หมดแล้วไม่ต้องกลัวครับก็บอกว่าไม่มีไง ไม่มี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 กดเลย กด โหแล้วแม่งกดรับเร็วมาก เอาละแล้วตอนนี้มันได้ไปแล้วท่านผู้ชมครับแล้วท่านผู้ชมคิดว่ามันจะยังอยู่ไหมฮะผมดูชื่ออะไร เฮ้ยเฮ้ยมันเทรดกลับมาวะเฮ้ยเฮ้ยผมจะได้ไททันพัดลมทุกคนครับ รอ3 นาทีครับผมจะดึงจากร้านคืออะไรวะสปอนเซอร์ให้อุ้ยเขาเป็นคนดังนะฮะคนติดตามเป็นล้านนะฮะผมสปอนเซอร์ให้มาเดี๋ยวรอเขาก่อนรอเขาก่อน โอเคครับรอครับ ดูชื่อผมไว้กูอัดคลิปไว้ด้วยอ่ะ มันบิดพร้อม ออกเกมละ ท่านผู้ชมครับผมเสียไป599 Robux พร้อมกับตัวแดงที่ FC ให้ผมมา ผมก็นึกว่าผมจะสามารถเจอคนดีกับเขาบ้างสรุปไอ้คนแบบเนี้ยไม่มีใครดีโคตรเจ็บใจเลยอ่ะ มันหลอกผมอ่ะผมเข้าไปใหม่ละ หาคนใจดี หาคนใจดีนะขอตัวหน่อยครับผมโดนบิดนะหมดตัวเลย ผมโดนบิดหมดตัวเลย โอ้โดนบิดหมดตัวเลยอ่ะ gem ได้ไหมครับได้ครับโอ้ โห100 gem โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณ นี่เป็นไง ในบรรดา คนเลวนะยังมีคนดีคนดีจริงๆคนดีจริงๆ โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็น fail แล้วนะครับทดสอบสังคมในคลิปนี้เราก็ยัง ไม่เจอคนดีจริงๆสักทีนะฮะไททัน5ตัวแรกไททันพัดลมของผมนี่แม่งปาไปกี่ตัวว่า7ตัวเลยนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับฝากไปรายงานมันด้วยนะครับ